สวัสดีเช้าวันฝนตกนะคะ มาพบกับแม่แตงโมน้องมงคลชัยนะคะ นี่วันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ดู มีเด็กน้อยนะคะ นอนตื่นสายหนึ่งอัตรา โอ้ย มีเด็กขี้เกียจแล้วหนึ่งอัตรานะคะ ดู ฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นสบาย นอนหลับสบายเลยนะคะ หมูอ้วนของเรา อ้าว จะรีบตื่นทำไมล่ะ เย้ คุณแม่แตงโม หนูจะรีบตื่นทำไมล่ะครับผม หาหมูอ้วน หนูนอนต่อเลย ฝนตกปรอยๆนะคะ ก็อุ๊ยตกหนักนะ ช่วงแบบว่าช่วงจะเช้านะ ตกหนักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตกปรอยๆนะคะ เอ้ย หนูรีบตื่นทำไมล่ะ ฮะ ทำไมหนูไม่นอนต่อล่ะครับผม ฝนตกตลอดทั้งคืนเลยเนาะหนู ฝนตกตลอดเลยครับผม เน่ <laughs> พอรู้ว่าแม่คอนนะคะ ก็ลงคลิปนะคะ ก็รู้ทันนะคะ หมูอ้วนรีบตื่นเลยนะคะ ดู นอนต่อเร็วๆเลย นอนต่อเร็วๆเลยวะ หมูอ้วน เลย อะไรล่ะคุณแม่แตงโม ฮะ อ้าว รู้ด้วยเวลาแม่คอนนะคะ ลงคลิปรีบตื่นเลยนะ หมูอ้วนของเรานะคะ ดู ทำไมหนูไม่นอนต่อล่ะครับผม หาเด็กชายมงคลชัย อะไร พี่อาร์มเก็บเสร็จเมื่อกี้ อึ ฉี่อีกแล้วนะ โอ้ย อากาศเย็นๆ สบายครับผม อ่ะ เร็วๆ แม่โม อ่ะ หมูอ้วนจะเติมพลังอีกแล้วแม่โม บรรยากาศเช้าๆ กับหมูอ้วน แม่แตงโม เอาเร็วๆ ให้อ้วนกินนมก่อนวะ อะไรล่ะแม่โม ฮะ อะไรยังข้องใจกับแม่ควานนะคะ คุณแม่แตงโมของเรา อ่ะ อิ่มหรือยังเอ่ย